วันนี้ประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลลงพื้นที่ไปที่จังหวัดนราธิวาสนะครับไปติดตามคดีเด็กหญิงวัยสามขวบเสียชีวิตโดยระบุว่าจากหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์พบว่าเด็กถูกละเมิดและฆ่านะครับจึงขอให้ตำรวจตามจับผู้ก่อเหตุมาลงโทษโดยเร็ว ประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีไปดูสภาพแอ่งน้ำในพื้นที่หมู่ห้าตำบล กะลุวอเหนืออำเภอเมืองนราธิวาสครับเป็นสถานที่ที่พบศพเด็กหญิงวัยสามขวบในระหว่างลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเพื่อติดตามคดีหลังได้รับเรื่องร้องเรียนจากครอบครัวนะครับว่าคดีนี้มีเงื่อนงำโดยมีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรตันหยงรวมถึงเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและครอบครัวของผู้เสียหายคอยให้ข้อมูลครับ ซึ่งประธานมูลนิธิเปิดเผยว่าจุดเกิดเหตุเป็นแอ่งน้ำครับแล้วก็เป็นป่าละเมาะเชื่อว่าเด็กสามขวบคงไม่สามารถเดินมาเองได้และจากหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เบื้องต้นพบว่าเด็กถูกละเมิดและฆ่าจึงขอให้ตำรวจตามจับผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดครับ
เป็นคดีที่รับไม่ได้จริงๆรับไม่ได้เป็นเด็กสามขวบแล้วเขายังที่ที่รับไม่ได้อีกอย่างเขายังถอดแพมเพิร์สไม่เป็นเลยนะคือเขาเป็นเด็กมากอ่ะแล้วก็ยังเป็นเด็กที่เขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อ พัฒนาการช้าใช่ไหมพัฒนาการช้าด้วยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นคนที่กระทำเนี่ยเป็นคนที่โหดเหี้ยมเกินมนุษย์เป็นอมนุษย์จริงๆนะคะซึ่งเรารับไม่ได้จริงๆและไม่อยากที่จะเกิดใน ในที่ไหน ก็ตามในผืนแผ่นดินไทยเนี่ยนะ
ด้านคดีความนะคะผู้กำกับการสถานีตำรวจตันหยงบอกถึงความคืบหน้าว่าตอนนี้นำตัวผู้ต้องสงสัยมาตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วเกือบสิบคนอยู่ระหว่างการรอผลและเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบริเวณใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุค่ะเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมโดยจะเร่งรัดทำคดีให้เร็วที่สุดเพราะว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญค่ะ
ตรวจสอบบุคคลที่ว่าอยู่ในข่ายต้องสงสัยนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ได้มีการส่งไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนราธิวาสแล้ว สามสี่คนนะฮะแล้วก็เก็บ ดี เอ็น เอ แล้วประมาณสี่คนทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอผล การตรวจ ดี เอ็น เอ ที่ว่านะฮะก็ถึงจะสามารถยืนยันตัวผู้กระทำผิดได้ครับในเบื้องต้น
ทั้งนี้ครอบครัวได้แจ้งความนะครับว่าเด็กหญิงวัยสามขวบหายจากบ้านเมื่อช่วงบ่ายวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาครับพ่อเนี่ยอ้างว่าลูกสาวหายไประหว่างที่ตัวเขายุ่งอยู่กับการขายข้าวเกรียบก่อนจะพบศพเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับจุดที่พบศพเป็นแอ่งน้ำครับห่างจากบ้านประมาณ ห้าร้อย เมตรสภาพท่อนล่างเปลือยครับ